ร้าน เอ็ม ซี มอไซค์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถที่ร้านผมนะว่าตอนนี้มีรถรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะแล้วต้องบอกเลยว่าตอนนี้รถที่ร้านเราเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพามาดูว่ามีรถอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะคันแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้า Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งสีเนี้ยผมจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับประมาณ สี่ คันเลยเลขไมล์ที่มีมากสุดนะครับก็คือ สองพัน กิโลนะมีให้เลือกเลยตั้งแต่ หนึ่งพัน โลนะครับไม่เกิน สองพัน โลประมาณนี้เป็นรถบ้านเจ้าของคนเดียวด้วยนะครับผมแล้วขยับกันต่อมานะครับ scoopy i เนี่ยตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณประมาณสิบกว่าคันได้นะครับอย่างคันนี้เองนะครับก็จะเป็นตัว keyless เลขไมล์เนี่ยเขามาแค่ สองพัน กิโลเท่านั้นแล้วตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งถ้าถามว่าตัวปัจจุบันเนี่ยเรามีไหมนะครับที่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะจะได้เป็นตัวหน้าใหม่นะครับอย่างคันนี้ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับเลขไมล์วิ่งมาเก้าร้อยโลเป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็ ใครนะครับที่อยากจะได้เจ้า Honda Giorno นะครับซึ่ง Giorno เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้รถมันค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับผมอย่างตอนนี้ที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีคันนี้ที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงยังไม่ได้จดทะเบียนนะแล้วก็เลขไมล์เขามาเนี่ยเพียงแค่ศูนย์กิโลเท่านั้นเองเราขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคันนี้ขายแค่หกเก้าเก้านะครับถูกกว่าศูนย์อีกนะครับผมแล้วแถมจดทะเบียนให้ฟรีต่างหากนะใครที่อยากจะได้นะครับมาได้เลยนะครับผมมีสีนี้เหลืออยู่แค่คันเดียวนะแล้วก็อย่างสองคันนี้จะเป็นสีขาวกับสีเทานะครับก็จะเป็นตัว เอ บี เอส ราคาเท่ากันหกเก้าเก้าเหมือนกันนะอ่ะแล้วก็รถไฟฟ้าเราก็ซื้อนะครับนี่อย่างคันนี้เนี่ยเออเป็นรถที่มีทะเบียนนะครับไมล์มาแค่ หนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองสามารถเอาไปวิ่งบนท้องถนนได้ตามเอ่อถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับผมมีทะเบียนนะไมล์ หนึ่งพันห้าร้อย โลนะครับผมใครอยากลองเล่นเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเอ่อรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรถใหม่นะครับประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมคันนี้ขายยังไม่ถึง สามหมื่น เลยนะครับผมก็ใครอยากลองเล่นนะราคาหายไปเป็นเกินครึ่งมาลองจับได้เลย มี Fazzio นะครับที่เป็นตัว keyless ด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์มาเพียงแค่หกร้อยโลเท่านั้นเองไมล์น้อยมากนะครับรถหกร้อยโลได้เป็นสีสันสวยๆแบบนี้แล้วก็ scoopy i นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถเอ่อวิ่งมาแค่ หกพัน โลนะครับรถบ้านเจ้าของคนเดียวและในบ้านหลังนี้นะครับตัวที่เป็น limited นะครับก็จะเป็นเจ้า เอ่อยามาฮ่า Grand Filano Hybrid นะครับตัวนี้มันจะมีผลิตเพียงแค่ ห้าพัน คันเท่านั้นนะแล้วเลขไมล์เนี่ยเขามาประมาณ สองพัน กิโลนะครับโช้คด้านหลังเขาจะได้เป็นโช้ค Öhlins นะครับนี่จะเป็นโช้ค Öhlins แบบนี้เลยตรงตรงตามรุ่นนะครับสามารถที่จะปรับความนุ่มความแข็งอะไรของตัวโช้คได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรถด้านนอกกันต่อนะแบบไม่มีเตรียมนะครับร้านเราไม่มีเตรียมนะคือถ่ายกันแบบสดๆยาวๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ Yamaha N-Max นะครับไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลนะเพิ่งไปรับมาจากเจ้าของเลยแล้วก็จะมี Yamaha Aerox นะครับคันนี้ก็ไมล์ สองหมื่น กิโลนะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ลองดูสภาพตัวสีรอบคันดิเห็นไหมสีค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ต่อมามาดูด้านนอกกัน pcx นะครับตัวที่เป็นตัวแต่งนะครับอ่าตัวของโรงงานเขาก็มีมาให้นะครับ ฟีโน่อะไรต่างๆ ซี บี สามร้อยนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ไปรับมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีเข้ามานะครับผมเนี่ยเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านใครอยากจะขายรถได้ราคาดีนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะผมไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีอย่างคันนั้นอะ ซี บี เนี่ยเราไปรับรถให้เนี่ยที่จังหวัดขอนแก่นเลยแล้วอย่างคันเนี้ยฟาซิโอเนี่ย ไมล์เขานะครับผมให้ดูเลยนี่คันนี้มาจากจังหวัดเลยนะครับให้ดูตรงนี้ นี่เห็นไหมเลขไมล์มาแค่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเองนะไมล์น้อยมากนะครับผมอ่ะนี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถในบ้านกันต่อนะครับ นี่อย่างนี้บ้านเราก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าไงนะแบบ keyless นะครับ อ่ามาดูด้านในกันต่อ ด้านในนะครับก็จะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวนะครับอย่าง ซี บี อาร์ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ คาบูนะครับก่อนหน้านี้จะมีสีแดงนะครับคันนั้นขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าอีกคันหนึ่งที่มีเข้ามานะครับแล้วก็จะมี Honda Click นะครับซึ่งสีเหลืองเนี่ยต้องบอกว่าสีนี้นะครับสวยงามมากนะครับหาค่อนข้างยากแล้วก็อ่าจะมีเวฟนะครับที่เราไปรับซื้อมาจากจังหวัดชุมพรนะครับคันนี้เลขไมล์แค่หกร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับผมนี่ก็จะมีเวฟด้วยนะครับตัวบังลมนะครับที่วัยรุ่นชอบนะครับ scoopy เรามีเยอะเลยเห็นไหมเวฟเราก็มีเยอะนะครับแล้วก็คันนี้อยากให้ดูตอนนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยแกนเปียโนมันจะไม่ได้จอดอยู่บ้านหลังนี้นะครับมันจะต้องจอดอยู่อีกบ้านหลังนึงแต่ตอนนี้บ้านหลังนั้นก็เต็มนะครับเพราะว่าตอนนี้รถร้อยกว่าคันแล้วอย่างเฉพาะในบ้านหลังนี้ที่เห็นจอดอยู่เนี่ยก็ร่วมประมาณสี่สิบกว่าคันนะครับในเฉพาะแค่บ้านหลังนี้นะอย่างคันนี้ผมให้ดูเลยรถปีสองพันยี่สิบห้าจดทะเบียนได้แค่สิบวันครับไมล์มาเจ็ดสิบโลนะครับแล้วก็อย่างคันนี้เองเนี่ย เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะเจ้าของคนเดียวกันขายรถรุ่นเดียวกันให้ผมห้าคันแต่ต่างสีนะครับไมล์คันนี้มาไม่เยอะเหมือนกันสามร้อยโลเห็นไหมนี่เปิดไฟให้ดูเห็นไหม เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เราก็มีไม่น้อยหน้านะครับสี่ สี่ สี่ ห้าคันได้เลยนะแล้วก็จะมีพวกคลิกฟีโน่อะไรอยู่ด้านหลังอีกนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อ๋อขอตอบคำถามลูกค้าหน่อย อ่าลูกค้าอาจจะสงสัยครับว่ารถเยอะแบบนี้มีแบตเตอรี่หมดหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามันก็มีบ้างนะครับที่แบตเตอรี่รถหมดนะครับแต่เราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้ตอนที่ลูกค้ามาซื้อรถอ่าอย่างเช่น สมมุตินะครับสมมุติว่าลูกค้ามาซื้อรถคันนี้ใช่ไหมอ่าเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งให้ตอนที่เขามาเห็นเลยนะครับหรือว่าถ้าเขาอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็จะมีการถ่ายรูปให้แล้วถ้าเกิดสมมติเราตรวจสอบเช็คสภาพรถทีนึงว่าแบตมันหมดเราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับโดยที่ว่านี่เรามีสต็อกแบบนี้นะครับแบตเนี่ยเดือนเดือนนึงนะผมก็จะมีสต็อกแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเครื่องเนี่ยผมมีอยู่บนบ้านประมาณสี่สิบกว่าลัง <laughs> เยอะมากซื้อมาแบบสะสมตุนไว้เลยนะครับเนี่ยแบตเตอรี่เราก็มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับเอาไว้รองรับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามแบตไม่ต้องกลัวว่ารับรถไปแล้วแล้วเจอปัญหาว่าแบตรถหมดนะอ่าถ้ายังอยู่ในระยะประกันเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนได้เลยเดี๋ยวเราออกค่าใช้จ่ายให้นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่สามกันต่อว่ามีรถอะไรบ้างนะครับอันนี้เราจะเป็นคลิปแบบยาวๆเลยนะไม่มีการตัดเลยอ่า เดี๋ยวตามมานะครับ คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะคันนี้เป็นฟีโน่นะครับวิ่ง สองพัน โลถูกจองเป็นที่เรียบร้อย อ่าตากล้อง นี่รถรถรถลูกค้าใช้รุ่นไหนผมไม่รู้แต่รถที่ร้านใช้นูโวอยู่นะครับยังใช้นูโวอยู่นะเป็นรถที่ชอบนะครับเพราะว่าเบาะมันยาว อ่ะไปเราไปดูรถกัน นี่แล้วดูนะเลขไมล์เลขไมล์รถที่ร้านครับเห็นไหมไมล์แค่สองหมื่นโลเท่านั้นเองอันนี้เป็นรถที่ร้านเลยนะครับ นี่เวลาลูกค้ามาดูรถนะครับก็จะอ่าสามารถไปดูได้หลายบ้านหน่อยนะเพราะว่าบ้านผมจะมีประมาณ สี่ห้า หลังนะครับเอาไว้เก็บรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม บ้านหลังนี้หากุญแจก่อน มาเข้ามาดูด้านในกันครับ อ่านี่ สวิตช์ไฟสักครู่อ่ะตากล้องเข้ามา นี่หลังนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีที่จะจอดแล้วนะครับรถค่อนข้างที่จะแน่นเลย จี พี เอ็กซ์ โดรนเราก็มีนะครับโดรนเราก็เล่นนะจริงๆเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวนะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี เอ็กซ์ นะครับเอ่อ Yamaha Honda Suzuki เรารับซื้อหมดนะครับ adv หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้เราก็ยังมีนะเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเอ่อเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ pg หนึ่ง นี่ pg หนึ่ง เราก็มีนะครับแล้วแถมใครซื้อคันนี้ไปอ่ะผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะเพราะว่ารถปกติขายกันเนี่ยเห็นขายกันอยู่ห้าเก้าเก้านะครับคันนี้เพิ่มนิดหน่อยก็ได้ของแต่งแบบนี้ไปเลยมีกล่องลงกล่องหลังอะไรให้นะครับแล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแกนฟิโอโน่ปกติจะต้องอยู่บ้านหลังนี้นะแต่เนื่องจากว่าหลังนั้นเออหลังเนี้ยมันไม่มีที่จอดนะครับมันเลยต้องไปจอดอยู่หลังนั้นนะครับผมแกนฟิโอโน่ตอนเนี้ยถ้าให้ผมนับนะ อืม ประมาณร่วม เกือบยี่สิบคันนะครับที่เรามีนะและ เอ็น แม็กซ์ เราก็มี ซี บี Aerox อะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับ Phantom สองร้อยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะก็มีเหมือนกัน Forza สามร้อย สามห้าศูนย์ adv สามห้าศูนย์ X-Max นะครับเอ่อ adv หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเรามีทุกตัวและก็ถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองกับร้านที่ไว้ไว้วางใจได้นะอยากจะขายรถได้ราคาดีนะครับจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเห็นไหมเรามีรับซื้อเต็มบ้านเลยครับต้องบอกว่าเต็มบ้านแล้วเรารับรถทุกวันด้วยใครอยากจะขายรถได้ราคาดียังไงก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก และรถเนี่ยผมต้องบอกว่าสามารถเข้ามาดูคันจริงที่ร้านได้นะร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ก็ขออัปเดตรถประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ